เจริญพร วันนี้มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า เวลาโดนสะกิดเรื่องในอดีต บางครั้งก็อดกลับนำมาคิดรื้อฟื้นไม่ได้ บางครั้งเล่าแล้วมีความสุข บางครั้งก็เป็นทุกข์เพราะถูกตอกย้ำ จะทำอย่างไรดีคะ เรื่องไหนเป็นสุขเราจะคิดก็โอเค แต่เรื่องไหนคิดแล้วมันกลุ้มเป็นทุกข์นะ เราก็อย่าไปคิดมัน เอาใจเราเองนิ่งๆ ทำให้ใจเราเองมีภูมิต้านทานในตัวเราเอง แม้เรื่องที่เป็นสุขคิดแล้วเป็นสุขมันก็โอเคนะ แต่ว่าก็อย่ากระเพื่อมจนเกินไป เจอเรื่องดีก็ไม่ฟูจนกระเพื่อม เจอเรื่องร้ายก็ไม่เหี่ยวแย่จนกระทั่งใจเศร้าหมอง ต้องสามารถรับมือกับโลกธรรมทั้ง 8 ลาภยศสรรเสริญสุข เสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์ได้ ใจจะมีภูมิต้านทานได้ เราต้องหมั่นรักษาศีล แล้วก็สวดมนต์ทำสมาธิอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้ใจของเราเองหนักแน่นเหมือนแผ่นดิน สามารถรับมือกับอารมณ์ที่มากระทบได้ เจริญพร